มาค่ะใครพอมีเวลาก็ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ พอได้ เบิร์นนะคะ ได้ร่างกายได้แข็งแรงนะคะ แม่ลูกอ่อนก็เลี้ยงลูกไปด้วยควบคู่กันไปนะคะเนาะสควอตนะคะ น้องลิลลี่ก็นอนอยู่ข้างแม่กาวเนี่ยจ้ะ ไปนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขออนุญาต ขยับน้องลิลลี่นิดนึงค่ะ โอเคนะคะมามาจากซูโม่นะคะเนาะซูโม่แล้วกันนะคะเนาะนะคะ ย่อขึ้นนะคะแม่กาวทำอ่า สิบห้าครั้งก็ได้นะคะเนาะค่อยๆทำไปนะคะตามจังหวะของตัวเองนะคะ มาค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะเบาๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับอ่าเพื่อนๆที่เริ่มต้นออกกำลังกายใหม่เลยนะคะ ท่าไม่ยากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะตามจังหวะของตัวเองค่ะ แม่กาวก็ค่อยๆทำนะคะ แม่กาวก็เปลี่ยนท่านะคะก้าวไปข้างหน้านะคะ ก้าวย่อขึ้นนะคะย่อขึ้นอย่างนี้นะคะเนาะ มองไปข้างหน้าจะช่วยเราทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะ ทำอ่ะ ข้างละสิบห้าค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะเนาะ ย่อหายใจ เข้าขึ้นหายใจออกนะคะย่อหายใจเข้าขึ้นหายใจออก สิบห้าครั้งค่ะ มองไปข้างหน้าช่วยเราทรงตัวได้ดีขึ้นนะคะ ทำสองท่านะคะวนไปค่ะ ก็จะขี้เกียจขี้เกียจหน่อยนะคะหลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะคะ มาค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะ แม่เกานี่ไม่ได้เป็นโค้ชออกกำลังกายไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะเป็นแม่บ้านนะ มาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันนะคะเพื่อสุขภาพของเรานะคะ
Liebe macht Spaß.
ก้าวไปข้างหน้าค่ะ
Ich hab dich lieb. <laughs> Das kitzelt. Korb, blauer Fuß. Lila Hand. Kannst du mir ein Küsschen geben? Ein Küsschen so wie dies.
เปลี่ยนค่ะ ก็จะได้อ่า อ่าต้นขาก็ก้นนะคะเนาะ ต้นขาก้นจ้ะ
Das ist meine Hand.
ตึงอยู่นะคะต้นขา
Wo ist meine grüne Hand?
ทำวนไปอะค่ะท่าเดิมๆทำวนไปอะจ้ะ ท่าไม่ยากเลย แล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ